สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะมาดู งานติดตั้งนะครับรีวิวนะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับ A class นะครับ A สองร้อย นะฮะ ตัววิทยุเนี่ยเป็น เอ็น ที จี หกจุดศูนย์ นะครับเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับผม วันนี้เนี่ยทำการติดตั้งตัว Carplay Unlock Pro Touch นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะฮะในรถเบนซ์คันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะครับว่าเจ้า ตัว Carplay Unlock ตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ Carplay ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ปล่อย Wi-Fi Hotspot ให้มันแล้วก็เชื่อมต่อ นะครับแล้วก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะฮะ ดู YouTube ก็ได้นะครับ สังเกตจะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้นะฮะแต่ว่าตัว Wi-Fi นี้ค่อนข้างที่จะสัญญาณต่ำนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ไกลนะครับ โอเคแล้วก็เล่นเพลงเนี้ยได้เลยนะครับ
ความปลอดภัยคือความ
อันนี้เสียงก็มาพร้อมกับภาพเลยนะครับ ภาพกับเสียงนี่จะไม่ดีเลย์นะครับ ใช้งานก็ทัชสกรีนได้เลยแล้วก็ยังมีตัว อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ Google Map เองหรือว่า Netflix อะไรพวกนี้นะฮะ Spotify นะครับ File Explorer พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ นะครับ Netflix อย่างเงี้ย ก็ มี Account ก็ใส่ Account เข้าไปก็ดูได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถ แบ่งหน้าจอนะครับผม มีฟังก์ชันแบ่งหน้าจอนะฮะ อันนี้ก็ทำการอัปเดตได้เลย อย่างนี้นะครับ แบ่งหน้าจอเป็น Split View ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Google อะไรก็ว่าไปนะฮะหรือ จะเป็นแผนที่นะครับ เป็น Google Map อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือแบ่งแบ่งการทำงานเป็นสองจอนะครับแล้วก็เลือกขนาดจอได้นะครับ ได้หลายแบบนะฮะ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ยังเพนทำเป็นตัว เขาเรียกว่า พี ไอ พี นะครับ Picture in Picture นะฮะ เป็นภาพซ้อนภาพได้นะครับ เลือกเดี๋ยวเลือกเส้นทาง พัทยา พัทยา โอเค เลือกที่ไหนก็ได้นะครับ โอเค พอเราเลือกรูทแล้วนะฮะ สร้างเส้นทางไว้แล้วเนี่ย พอเรากดไปที่ ไอคอน Home นะฮะ มันก็จะเป็นจอเล็กให้นะครับ บนจอใหญ่นี่เราสามารถที่จะทำเล่นหนังนะครับ จาก ยู เอส บี ก็ได้นะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะมีจอเล็กที่เป็น Google Map นะครับ ซ้อนทับอยู่ นะฮะ ขยายได้นะครับ ถ้ากด Home นะครับ ก็กลับมาจอเล็กเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เวลาขับรถนะครับ ก็สามารถดูได้ตลอดเลยนะฮะ ไม่มีตัดนะครับ เวลารถเลื่อนออกไปนี่จะไม่มีตัดภาพนะครับ ดูได้ตลอดนะฮะ ขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับผม แล้วก็ทำงานเนี่ย smooth เลยนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเกียร์ถอยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์ถอยเดินหน้าอะไรปกติเลย นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ครับตัว Carplay Unlock Pro Touch ของ Hitech Microsystem ครับผม ขอบคุณครับ